สบายดี LT Vision รัฐบาลไทยเสนอทุนศึกษาต่อประเทศไทยกว่า สามร้อย ทุน ท่านดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เป็นผู้แทนรัฐบาลไทยได้เข้าเยี่ยมพบปะกับท่านพุทธสิมมาลาวงศ์รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของสปป.ลาว โดยหัวข้อในการสนทนาครับ ก็คือการที่ประเทศไทยจะให้การสนับสนุนทุนศึกษาต่อกับนักศึกษาลาวในระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอกในสาขาต่างๆ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์และก็ความร่วมมือระหว่างประเทศลาวและก็ไทยให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น การสนับสนุนทุนดังกล่าวทางประเทศไทยจะให้การสนับสนุนทั้งหมด สามร้อย กว่าทุน โดยแบ่งเป็นปริญญาตรี แปดสิบห้า ทุน ปริญญาโท หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าทุน และปริญญาเอกอีกกว่า แปดสิบ ทุน ในสาขาวิชาการต่างๆ ซึ่งหากสปป.ลาวมีความสนใจอยากจะได้ทุนการศึกษาในแขนงการศึกษาของสาขาใดเป็นพิเศษ ก็สามารถที่จะแจ้งมาได้ครับ ซึ่งรัฐบาลไทยก็พร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ มิตรภาพที่ดีระหว่างไทยและก็ลาว ลาวและก็ไทยให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ในโอกาสนี้ครับท่านพุทธสิมมาลาวงศ์ก็ได้กล่าวแสดงการต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่ที่ได้เข้ามาเยี่ยมพบปะ พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และถือเป็นมิตรภาพที่ดีระหว่างทั้งสองประเทศชาติ ปัจจุบันครับทางกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของสปป.ลาว ก็ได้มีการประชุมพัฒนาปรับปรุงระบบการศึกษาในหลายแขนงเช่นกัน แต่อย่างไรก็ดีครับ ก็ขอแสดงความขอบคุณเป็นอย่างมากที่รัฐบาลไทยได้เสนอให้การสนับสนุนทุนการศึกษา ซึ่งทางสปป.ลาวก็มีความต้องการอยู่เป็นอย่างมาก ฉะนั้นจะได้นำเอาข้อมูลนี้ไปเสนอค้นคว้าปรึกษาหารือกันต่อไป เพื่อให้สามารถตอบสนองและเหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงในปัจจุบัน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี